สวัสดีครับ วันนี้เรา
เฮ้ยอีนี่มันถึกจังวะ
ก็จะมาเล่นเกม STEPPY PANTS นะครับ ครับ มันเป็นเกมแนวยังไง ไปชมกันเลย ให้เรากดไปที่แท็บหน้าจอแบบนี้ที่มันกดไปที่นิ้วนะครับ มันจะเหมือนคนแบบว่า ไม่ได้กินข้าวมาตอนเช้าแล้วต้องเดินไปทำงานนะแบบนี้ กดย้ำๆได้นะครับ ไม่ถ้ากดย้ำๆมันจะเดินอย่างนี้ แบบเนี้ย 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 และถ้าคุณเห็นเส้นอยู่ตรงนี้ครับ ให้กดข้ามไป แบบไม่ใช่อย่างนี้นะ no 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 เราจะเดินแบบช้าๆอุ้ยอุ้ยแบบถ้าเรากดค้างไปมากเกินไปมันก็จะเป็นอย่างนี้
ถึงแสนหรือเปล่าวะเนี่ย
เหมือนแบบ โดนไข่อ่ะอ้อแบบนี้ครับ เป็นต้น กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้มันเดินเข้าไปได้เอ้ยมันเดินแบบเดินข้ามแม่น้ำเส้นนั้นไปได้ ซึ่งผมก็เพิ่งจะเล่นเมื่อกี้เองครับ ก็เลยรีวิวให้ทุกท่านดูเลย ไปโหลดกันได้นะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้เลย เป็นเกมที่คลายเครียดได้อะแต่จะทำให้ทุกคนเครียดยิ่งกว่าเดิม เฮ้ย กูข้ามได้แล้ว นี่ อย่างนั้นแหละ
มันผียังไง
เฮ้ย อุ้ย ข้ามได้เอ้ย ขาเจ เอ้ย เนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราข้ามได้แล้ว มันจะมีคำว่า อะไรวะ เหมือนเป็นเหรียญนะครับ ก็ตัวละครก็จะมีให้ซื้อนะครับ ถ้าใครอยากจะเติมก็เติมได้ เนี่ย มันจะมีให้ซื้อนะครับ เติม 35 บาทเองครับ จะมีชุดให้เลือก หลายชุดมาก ใช่แล้ว สำหรับคนที่ ผู้หญิงก็มีนะ ผู้หญิง ลองดูผู้หญิงบ้างดิ เดี๋ยว ขอใส่ชุดแบบว่า เนี่ย ชุดที่จะใช้ได้ตอนนี้นะ คือชุดอันแรกนะครับ โอเค เราจะมาลองตัวผู้หญิงกันบ้างว่า ตัวผู้หญิงจะเป็นหน้าตาเป็นไง โอเค นะฮะ เดินอย่างนี้ครับ แล้วก็เดินอย่างนี้ อ้าว แล้วกูก็จะเริ่มใหม่ มันจะเป็นจุดเซฟนะครับ เมื่อคุณผ่านเวลาแรกแล้วมันจะเซฟให้ โอเค แล้วก็ก้าวยาวๆ แล้วก็ก้าว แล้วก็ก้าว เอ้ย หัวแตก อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น จะมี achievement นะครับ ส่วนตั้งค่า setting ก็ไม่มีอะไรมาก achievement นี่คุณต้องล็อกอินจาก Google Play นะครับ มันจะเป็น Google Game อ่ะ เขาเรียก Google Game มัน จุ๊บ จุ๊บ เอ้ย หัวแตก โอ้โห บานมาอีบ้านี่ เฮ้ย ต้องมีสติ เอาไหม เฮ้ย โอ้โหย ป่ะพอครับเราพอละ นี่เดินยันเช้าอะยังไม่ผ่านเลยเนี่ย ฟังเสียงดิ มันเหยียบอะไรวะ อ๋อ อ๋อ มีนี่ด้วย มีแจกของขวัญด้วยครับ เนี่ยครับ
ฟันนุ่นน่ะ
นี่ฮะให้เราไปหมุนคอนอะไรเงี้ย มันสมมติได้แล้ว100 คอนใช่ไหม
มาดู ปั๊ม
ไปหมุนเลยครับ หมุนเลย
โอ้โห2,000
นี่ครับ เราจะได้รองเท้า ไอ้ตัวอะไรมา นี่เด้งงี้เลยครับ
น่าจะถึง200,000นะ
ว้าว ได้ขา skeleton นะครับผม ก็เรามาเปลี่ยนเป็นขา skeleton นะ มันจะก้าวได้ง่ายขึ้นนะ ไอ้เหี้ย ได้ง่ายไงวะ สามารถดูคลิปวิดีโอเพื่อจะให้ได้ตังค์นะครับ คอนนั่นแหละ เออ โอ้ย นี่คืออย่าก้าวเกินไป ขย่ง ก้าว กระโดด
น่าจะถึง200,000
เออ สถิติอยู่ที่ โอ้พอนะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ